ไม่เปิดโลกไม่เปลี่ยนกล้าเปิดโลกของคุณจะเปลี่ยนแน่นอนครับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของกีฬาฟุตบอลนะครับและมองหาที่ลงทุนนะครับที่นี่ที่เดียวรับจบเลยนะครับลีกเล็กลีกใหญ่มีหมดครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับที่นี่เนี่ยยังมีครอบครัวที่มันใหญ่นะครับมีพี่ๆเพื่อนๆมากมายหลายพันคนนะครับที่อยู่ในครอบครัวของเราไว้คอยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลคอยแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลและไม่เพียงเท่านั้นนะครับในครอบครัวของเราเนี่ยยังมีทีมงานบอลคุณภาพและก็อินฟูบอลชั้นนำระดับประเทศได้คอยคัดสรรแนวทางฟุตบอลไว้ให้ทุกคนอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นลีกเล็กลีกใหญ่บอกแล้วครับที่นี่ที่เดียวรับจบมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับใครสนใจเนี่ยปัดขวาเลยนะครับแล้วอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะมีคำบรรยายสู่ทางเข้าครอบครัวของเราอยู่แนวทางฟุตบอลที่จะนำมาฝากทุกคนในวันนี้ก็เป็นบอลลาลิก้าสเปนนะครับเอสปันยอนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของเกตาเฟ่ครับเวลานี้เนี่ยนะครับผลงานของเอสปันยอนนะครับก็ต้องบอกว่าสวนทางกับลำดับตารางคะแนนนะครับเวลานี้เนี่ยผลงานในบ้านนอกบ้านของเอสปันยอนถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับต่างกันกับเกตาเฟ่นะครับผลงานเวลานี้นะครับไม่สม่ำเสมอและในช่วงหลังๆเนี่ยก็ออกไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับวันนี้มาเจอเอสปันยอนในบ้านนะครับบอกตรงๆว่าเป็นงานที่ยากสำหรับเกตาเฟ่นะครับวันนี้และในเรื่องของ เอช ดี เค เชิงลึกนะครับที่เปิดมาให้ทางฝั่งของเอสปันยอนได้เปรียบวันนี้เนี่ยมือไหนมือกันนะครับก็มองดูแล้วว่าสมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าสถิติ Head to Head ในช่วงหลังๆเนี่ยเกตาเฟ่ก็ยังข่มเอสปันยอนอยู่นะครับเนาะแต่วันนี้นะครับในเรื่องของ เอช ดี เค มีมือไหนมือกันวันนี้เนี่ยผมขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านดีกว่านะครับในบ้านเนี่ยผมมองว่าเอสปันยอนเองนะครับยังคงมีความแข็งแกร่งและดุดันเหมือนกันและวันนี้พวกเขาได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขาเองนะครับไม่น่าที่จะแพ้คาบ้านครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของเอสปันยอนที่เหมือนไหนเหมือนกันได้เลยนะครับไปกันต่ออีกคู่หนึ่งนะครับเป็นบอลลีกเอิงฝรั่งเศสแลนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของน้องครับแลนเองเวลานี้เนี่ยผลงานนะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกมที่พวกเขาได้เล่นในบ้านสองเกมที่ผ่านมาก็แพ้ทั้งสองเกมเลยนะครับมาเจอกับน้องวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผลงานไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับและก็น้องเนี่ยเกมที่พวกเขาออกมาเล่นนอกบ้านเนี่ย สามสี่ นัดที่ผ่านมาเนี่ยเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับมีวันนัดล่าสุดนี้เพิ่งปลดล็อกให้กับตัวเองได้นะครับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่สูสีกันนะครับเวลานี้ในเรื่องของฟอร์มเนาะแต่ในเรื่องของ เอช ดี เค ครับวันนี้เปิดมาให้ทางฝั่งของเจ้าบ้านได้เปรียบครับมองดูแล้วก็นะครับยังมีความที่ น่าจับต้องอยู่นะครับน่าสนใจอยู่เหมือนกันวันนี้แค่เพียงชนะก็ได้เฮนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างแรนดีกว่านะครับไปกันต่ออีกคู่หนึ่งนะครับเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางฝั่งของลูตันทาวน์ครับคู่นี้ถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของผลงานนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้เองเกมในบ้านของพวกเขา สามสี่ นัดที่ผ่านมาเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางฝั่งของลูตันทาวน์ก็เช่นเดียวกันครับเกมสามนัดที่ผ่านมานอกบ้านของพวกเขาเนี่ยก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับวันนี้เนี่ยเป็นทีมท้ายตารางนะครับมาตัดแต้มกันเองเพราะว่าดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของตารางนะครับส่วนทางฝั่งของลูตันทาวน์เนี่ยตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ ยี่สิบสาม ของตารางครับวันนี้เนี่ยสามแต้มหรือว่าหนึ่งแต้มเนี่ยมีผลต่อพวกเขาทั้งสองทีมมากเหลือเกินนะครับวันนี้มาดูในเรื่องของ เอช ดี เค ครับ เอช ดี เค เนี่ยยังไม่นิ่งนะครับเปิดมาปอปาตาโตนะครับแล้วก็มีการปรับไหลลงอยู่มือไหนมือกันล่าสุดครับปรับขึ้นไปอีกแล้วครับปอปาตาโตให้กับทางฝั่งของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับวันนี้นะครับขอเลือกเชียร์นะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านดีกว่าครับดูว่าฟอร์มเนี่ยและก็ในการเข้าทำนะครับทีเด็ดทีขาดเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่าทางฝั่งของลูตันทาวน์นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสามตัวที่วางไว้ให้เอาไปแยกเน้นจัดหนักถูกอกถูกใจบ้างไหมถ้าถูกอกถูกใจเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยละกันนะครับ ฝากเน้นย้ำอีกครั้งนะครับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องเนี่ยตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ